พี่ไก่พี่
ว่า
มีอะไรคุยกับ FC ป่ะพี่
อ๋อลืมเลยว่าพอดีเว้ยไปเลื่อนดูคลิปหลายคลิปแรกที่เรากินนั่นแหละตอนนี้เราก็เห็น FC บางท่านนะครับที่เป็นห่วงเรานะครับก็ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยที่เป็นห่วงนะครับเรื่องสุขภาพหรืออะไรอย่างนี้เนาะเอางี้ละกันเดี๋ยวผมบอกนิดนึงการกินเนี่ย ที่กินทำคลิปกินนะตอนนี้เนี่ยจริงๆไม่ได้เกิดจากอะไรหรอกเราเกิดจากที่ว่าบางคนกินแล้ว มันดูให้ทุกคนมีความสุขกินอะไรอร่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องสุขภาพก็โอเคผมก็ดูแลสุขภาพเป็นบางส่วนอยู่แล้วมีการออกกำลังกายทุกวันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ สำหรับคนที่เป็นห่วงก็ขอขอบคุณด้วยจริงๆจากใจเลยรู้แหละว่าเป็นห่วงกลัวจะไม่มีคนทำคลิปให้ดูใช่ไหมล่ะใช่ป่ะกลัว FC อ่ะ FC กลัวเราอ่ะว่าไม่มีคนทำคลิปให้ดู แบบน่าสนใจหรือมีการเรียนรู้อะไรพิเศษหรือ ความสนุกยิ้มไปด้วยนะครับก็ขอบคุณจริงๆแต่เรื่องสุขภาพไม่ต้องห่วงครับการกินก็กินแค่เฉพาะหน้าคลิปเท่านั้น หรือเป็น character ของคนคนหนึ่งที่เปิดคลิปมาก็ต้องกินหรือวันนี้จะมีอะไรเมนูพิเศษที่ทาง FC แนะนำมาเนี่ยเราก็พยายามจะจัดให้ FC เขาเรียกว่าเราเอาใจ FC
Okay.
เราแบบให้ความสำคัญกับ FC ทุกท่านที่เข้ามาดูเราเท่านั้นเองนะครับก็ ถือว่าเป็นคำถามที่ดีแล้วก็ตอบผมก็ตอบให้ FC แบบสบายใจไม่ต้องกลัวนะครับมีการดูแลสุขภาพออกกำลังกายทุกวันอยู่แล้วนะครับนะก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เป็นห่วงด้วยก็อย่าลืมนะครับใครที่จะส่งภาพมาขายก็ ID Line KIVINAI 88ส่งรูปมาได้เลยผมดูให้ช่วงมืดๆของทุกวันตอบให้ทุกคำถามนะครับบางท่านอาจจะไม่เข้าใจคำถามคำตอบที่ผมตอบไปอะไรอย่างนี้ก็โทร เบอร์โทรมาได้เลย 0943504493 ยินดีรับสายทุกท่านอยู่แล้วนะวันนี้ไก่ซีต้องขอตัวเพียงเท่านี้สวัสดีครับฝากไว้ในช่องฟิต